ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่โวงเวงอารีนาครับมาชมการแข่งขันไทยเจอญี่ปุ่นครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันจังหวะนี้ครับโยนมาญี่ปุ่นมันจะสกัดได้ครับส่งคืนหลังมาเอาแต่หลุดครับจังหวะนี้พัชรนรยาเข้ามาไปถึงอัครสถิตธรรมดาอัครสถิตธรรมดาเรียบร้อยครับผมอัครทิศนัทพดาทำประตูได้แล้วครับโอ้โหแฟนๆตะโกนดีใจกันยกใหญ่ครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสักทิราชิพิธารัตเศรษฐาวิทย์มักสิกรเกตนี่เรียกว่าชื่อแม่งอ่านยากที่หายาวเหยียดชื่อคนหรือขนาดที่นักบัญชรวะเนี่ย จังหวะนี้มาครับผมกุลศิริราชกรครับเข้าเบียดกันจากญี่ปุ่นครับและกำเบียดได้ครับเอารีบโยนมาข้ามมาถึงสักทินราชิพิธาหลบโกแล้วยิงเรียบร้อยครับผม2-0นะโอ้โห สักทินราชิพิธา สักทินชินราชิพิธาสักทินชาวทาครับสักทินทาที่มาดูภาพช้ากันอีกทีครับในจังหวะนี้เห็นได้เต็มลูกตาครับไม่มีล้ำหน้าครับผมสักทินชินราชิพิธาโอ้โหแตะออกมาแล้วก็หลบยิงลูกนี้อย่างสวยงามครับโชคดีมากเลยครับเพื่อนๆไม่มาดีใจไม่งั้นกูเหนื่อยอีก กองหลังญี่ปุ่นดูหัวเวอร์ครับจังหวะนี้เอ้ามัสยากรเกตยิงซ้ำอีกทีชนเสาเด้งออกมาครับโอ้โหและสักทินราชิพิธาครับตามไปเกตทันไหมทันไหมไม่ทันครับโอ้โหสักทินทาชิพิธาครับชื่อพระเอ้าแม่ภาพช้ามาอีกแล้วโอ้โหเอ้ยโอ้ดูครับจังหวะนี้ครับตามไปเก็บบอลไม่ได้ครับคุณสิริราชกรสักลินทาธิปทาครับวิ่งเข้ามายิงชนคานใครจะด่ากูว่าภาคเฮียอะไรก็ช่างแม่งนะ เอามาถึงครับจังหวะนี้สักลินชาวทาครับยิงสะดุดติดขาครับโอ้โห ถึงกับเซ็งเลยสักทินราธิปทาครับโค้ชคนึกจะพักเนี่ยแม่งถึงกับเซ็งในจังหวะนี้แม่งเอ้ยชื่อโค้ชก็ไม่ได้ต่างกับนักเตะเลยเฮีย จังหวะนี้พิมพ์ราชลัดพงศ์กำลังหนีการจับกุมครับโอ้โหโดนสกัดล้มในเขตโทษกรรมการหวังเสาซื่อคือลงเปรี้ยวเลี้ยวเข้ามาบอกเป็นจุดโทษครับเอาละครับพัชรนรยากำลังจะสั่งหาจุดโทษมีหลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผม 3-0 พูนสวัสดิ์เลยโค้ชคันลึกจะพักครับคึกคักกับสตาฟโค้ชอย่างชัดเจนฮะและก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับผมจบเกมนะครับไทยชนะญี่ปุ่นไปแบบขาดลอย3-0 โดยลูกแรกนะครับผมยิงได้โดยอัคทิศนัทพดานะครับประตูที่2เป็นศักทินชารินพทาและก็ลูกที่3นะครับผมพัชระดลยาครับซึ่งทั้ง3คนนี้นะครับถือว่าเป็นลูกรักของโค้ชคนึกจะพักกันเลยทีเดียวแหละครับแต่ที่แน่ๆนะครับจบแบบนี้ก็ต้องขอบอกว่าช่องนี้นะครับไม่ต้องจ้างผมมาพากย์แมตช์แบบนี้อีกแล้วครับผมขอลาออก
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักครูถามทักนักเรียนเเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาคับทิสนาถภาดาอาภาสิริปิติกรกุลเกตแก้วการ อิสยายูรัฐานันดรพันธ์ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับผมจะขออย่างเดียวนะฮะอย่ามาเป็นนักบอลนะต้องถามคนภาค